สวัสดีครับวันนี้P-SAGAและรายการ หาไรทำ Find Out to Do ก็จะไปเดินในย่านเมืองเก่าสงขลา มีอะไรบ้างไปชมกันครับก่อนอื่น ก็
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notifications.
วันแรกรายการ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรายการต่อไปครับ
This content is general audience, and all ages admitted.
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะกับทุกเพศทุกวัย P-SAGA The Art of Peace Present เสนอ รายการหาไรทำ Find Out to Do สงขลาเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม The Art of Songkla Pop Culture Gallery City ก็เราเริ่มจากวัดเลียบครับ ตั้งอยู่ที่บ่อยางครับ ย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา วันนี้มีอะไรดีๆมากมายครับผมเข้ามาตั้งแต่เช้า เดินทางจากหาดใหญ่ พอดีที่นั่นก็มี พิธี อุปสมบทของพระใหม่นะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศภายในโบสถ์ วัดเรียบเป็นวัดที่สะอาดนะครับ เหมาะ กับแห่งการเข้ามากราบไหว้บูชาขอพร ทำบุญสวดมนต์ ก็จะสวดมนต์กันทุกคืน แน่นอนครับใครที่เข้ามาวัดก็จะสะดุด กับป้าย ซุ้มประตูวัดเลียบนะครับ โดยใช้ภาษาในท้องถิ่นครับ เขียนโดยท่านเจ้าอาวาสครับ วัดเลียบ มานะครับ ออกจากวัดก็ เดินกันต่อครับ เข้าสู่ในย่านเมืองเก่าสงขลา มีทั้งนครนอกนครใน และถนนนางงาม ทั้งถนนทั้งสามนี้ ยังมี บ้านที่ผสมผสานความเป็นท้องถิ่นความเป็นจีน และ พหุวัฒนธรรมหลากหลายนะครับ มีร้านค้า คาเฟ่ต่างๆ แล้วก็พลาดไม่ได้กับศิลปะสตรีทอาร์ตตลอด ถนนทั้งสายนะครับ ขอเชิญได้ครับ ผมมีโอกาสได้เข้าไปแวะ กราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเจ้าที่ ประจำท้องถิ่นประจำพื้นที่ และประจำตระกูล ของชาวสงขลาเชื้อสายต่างๆ ประวัติของสงขลามีมากมายนะครับ ความยาวก็คงไม่พอที่จะบันทึกเอาไว้ใน คลิปเดียวนะครับ ผมก็จะทยอย ลงภาพให้เห็นนะครับ ศาลเจ้าพ่อกวนอู เทพเจ้าแห่งความยุติธรรม ท่านสามารถมาขอพร ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาล ปกป้องรักษาท่าน เพื่อเป็นสิริมงคล อย่างที่บอก ตลอดถนนทั้งสายก็จะมีทั้งประติมากรรม และศิลปะ ภาพวาดต่างๆรวมถึง ศิลปะของอาคารผสมผสาน อย่างหลากหลายผสมอย่างลงตัว อยู่ร่วมกับศาสนา จิตวิญญาณและความเชื่อ ผมได้เดินเลาะ ตามถนน ตามตรอก ตามซอย เล็กใหญ่ ก็ได้มาถึงที่นี่ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ใครที่มาที่นี่สงขลา ก็อย่าพลาดเข้ามากราบไหว้บูชาสักการะขอพร ให้ชีวิตท่านมีความเป็นสิริมงคล ทางด้านการค้าขายทางด้านครอบครัว ห้ามพลาดนะครับ และชีวิตของท่านจะดีขึ้น โชคดีนะครับ เดินจนหิว ก็มารับประทานอาหารเที่ยงกันครับ ที่ร้านอยู่ใกล้กับ ท่าเรือครับ นครนอก อร่อยครับร้านนี้ มื้อเที่ยงของผมในวันนี้ ข้าวหน้าผัดฉ่าปลากระพงไข่ดาว และน้ำมะม่วง อร่อยครับ และไม่พลาดเติมของหวานหน่อย เครปเย็นสตรอเบอรี่ครับ ตลอดทั้งสายก็จะมีบริการ3ล้อถีบครับ ท่านสามารถใช้บริการได้ ราคาก็ตกลงกับ นักปั่น ได้ครับ ร้านค้าร้านอาหารที่นี่ก็ ช่างน่าถ่ายรูปเหลือเกินนะครับ ก็ ท่านสามารถแวะเข้าไปเยี่ยมเยียน ใช้บริการและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้ครับ พิพิธภัณฑ์บ้านนครใน ผมได้มีโอกาสมาที่พิพิธภัณฑ์บ้านนครในหลายครั้งครับ ทุกๆครั้งก็ประทับใจ กับศิลปะข้าวของเก่าๆที่จัดวางเรียงอย่างเป็นระเบียบสวยงาม รวมถึงได้ ชื่นชมพระบารมีของ สมเด็จพ่อร.5 และร.9 รวมถึงพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์ พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ หากท่านได้มีโอกาสมาจังหวัดสงขลา และได้มาในย่านเมืองเก่าสงขลาก็เชิญนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้าน นครใน บ่ายๆก็เริ่มง่วงครับ ก็เลยหาอะไรหวานๆเย็นๆรับประทานหน่อย จะได้มีแรงเดินต่อไปครับ มาเลยร้านนี้ครับ มีคนแนะนำมานะครับให้มาร้านนี้ ก็เลยเข้ามาเลยประทับใจครับ ลองสักหน่อย เข้าไปในร้านก็เห็นป้ายการันตีนะครับ กับรางวัลต่างๆ ก็เลยลองสักหน่อย จัดไปครับ นมคาราเมลครับ รสชาติไม่หวานมากครับ คนรักสุขภาพไม่พลาดครับ ภายในคาเฟ่ก็ผสมผสานนะครับ ระหว่าง ความทันสมัย ร่วมกับ ความเป็นโบราณดั้งเดิมนะครับ ของตึกอังคารเก่าอายุมากกว่า 30 ปี ที่ผสมผสานอย่างลงตัวจากคนรุ่นใหม่ที่รักบ้านเกิด และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น วันนี้ผมมาร้านสิงห์ครับ ร้านถ่ายรูปดั้งเดิมนะครับคลาสสิกเปิดแรกๆของจังหวัดสงขลาแล้วครับ
ร้านนี้เปิดตรงข้ามศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ร้านศิลป์ ร้านถ่ายรูปติดกรอบโบราณ ก็กำลังจะก้าวสู่ความเป็นตำนานของจังหวัดสงขลา เป็นร้านหนึ่งที่ได้รับความนิยม ของคนสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง แต่ในปัจจุบันนี้ เหลือเพียงเป็นแหล่งเรียนรู้และกึ่งพิพิธภัณฑ์
ช่างถ่ายภาพอันดับหนึ่งของจังหวัดสงขลาครับ ต้องคนนี้เลย
ได้มาร้านถ่ายรูป แน่นอน ต้องถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับ วันนี้ผมดีใจมากที่ได้เข้ามาเยือน ถนนนางงาม และได้มาพูดคุยที่ร้านสิงห์ ร้านรับจ้างถ่ายรูปติดกรอบโบราณ อันดับต้นๆของจังหวัดสงขลา และรู้สึกเสียดายที่ได้ทราบว่าคุณตาสินและคุณยายเป้าได้วางมือ ในการรับจ้างถ่ายภาพ มา3 ปีแล้วครับ เนื่องจาก อายุที่มากขึ้นและ สุขภาพไม่เอื้ออำนวยในการ ทำงาน นั่นเป็นแรงบันดาลใจให้ผม รักการถ่ายภาพและทำงานต่อไป ในโอกาสหน้าผมจะแวะเข้ามาใหม่ครับ สู้ๆนะครับ ชั้นที่2ของร้าน ถ่ายภาพโบราณ ไม่ได้ใช้งานอีกแล้ว เหลือเพียงเป็นเรื่องเล่าของจังหวัดสงขลา ร้านศิลป์ ร้านถ่ายภาพ
พอดีแวะร้านสินครับมีพี่มาบอกว่ามีสิ่งที่พิเศษ ครับทำที่นี่เลยครับร้านขนมไทย200,000โอ้ขอบคุณมากครับผม ร้าน200,000ก็จะเป็น ร้านบ้านขนมไทย200,000นะครับ มาได้ครับขนมมากมายทั้งท้องถิ่นแล้วก็ทั่วไปนะครับ มีที่นี่มีอะไรพิเศษมากกว่านั้น เดี๋ยวไปดูกัน พิเศษ แกลเลอรี่ออฟสงขลามาได้ครับ
อันนี้คือทั้งหมด
ทั้งหมดที่คอลเลคชันเนี่ยครับ ร้านหกหลัง
ยังไม่ต้องติดพระได้
ก็จะมีถนนนครในนครนอกนางงามนะครับ อันนี้ก็บางหลังก็บาง คือเนื้อหาของเมืองเก่าสงขลาครับมันจะมีความหลากหลายของเรื่องพหุวัฒนธรรมครับ บางหลังก็จะเป็นแบบทรงจีนเนี่ยครับมีบางหลังก็เป็น
ทรงไทยและผสมผสาน ศิลปะยุโรป
ก็
ในภาพนี้ใช้ตากล้องกี่คนครับ
เนี่ยทั้งหมดในที่ถ่ายงานเนี่ยครับทั้งหมด 25 คนได้ครับ
นาที่ถ่าย ใช่ผม อ๋อ
แล้วก็เราทำงานนี้กับ CA แล้วก็สังเคราะห์แสงแล้วก็พี่เอสเปซนะครับ รวบรวมข้อมูลกันก่อนแล้วก็ค่อยมาถ่าย ครอบครัวทั้งหมด ในเมืองเก่าสงขลา ก็จะมีความหลากหลายเยอะมากตั้งแต่ร้านค้า แล้วก็มีพ่อค้ามีคน ที่ทำคุณงามความดีให้กับเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะ มีร้านเยอะแยะเลยถ้าเดินในเมืองจะเห็นเลยว่าแต่ละคนแต่ละคนเองก็ยังอยู่ในเมืองนี้ครับ
ใครที่มาถนนนางงามจังหวัดสงขลาครับเข้ามาได้ครับ ร้านขนมไทย200,000ขอขอบคุณคุณสองและร้านขนมไทย200,000ครับ ขอขอบคุณที่ท่านติดตามรับชม การเดินทางในจังหวัดสงขลายังไม่จบนะครับโปรดติดตามตอนต่อไป
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของP-SAGAด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
โชคดีนะครับ